วิ่ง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 อ้าววิ่ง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 ไซรัป อ้าววิ่ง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  เบรกลูก วิ่ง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 
อืม ทำไมอะลูก <laughs> พี่เขากินไอติม
วิ่ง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  วิ่ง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  ค่ะพี่ค่ะพี่ พี่พี่ชื่ออะไรคะ พี่น้องอะไรลูก น้องยิ้มพี่ยิ้ม พี่ เห็นสาวไม่ได้ด้วยเหรอเหรอ พี่สวยป่ะพี่สวย เออ พี่ อะไร ถ่ายรูปกันดีกว่าถ่ายรูปกับนี้ดีกว่า นี่ อ่ะอึ๊บอึ๊บ